ងាប់អស់ហើយ 7 ក្បីងាប់ទាំងអស់នេះនោះមួយនេះ 6ទៀតងាប់ខ្ទេច មួយគ្រាប់យប់មិញ។
មុខព្រលានពោធិ៍ចិនតុងយើងបងប្អូនមើលទឹក។
โอ้โห นะครับพี่น้อง นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะพี่น้อง ของความเสียหาย น้ำท่วมนะพี่น้อง น้ำท่วมสนามบินนะพี่น้อง เขตนั่นก็ขึ้นกับสนามบินพอดีนะพี่น้อง ก็มีวัวควายนะพี่น้องเสียหาย น้ำท่วมทุ่งนานะพี่น้อง โอ้โห นี่คือความเสียหายที่เกิดจากการปล่อยน้ำออกจากสนามบินนะพี่น้อง ที่หลั่งไหลลงมานะพี่น้อง ใส่ทุ่งนานะพี่น้อง แล้วก็ฝูงวัวฝูงควายนะตายเป็นฝูงนะ นี่ไม่ใช่ภาพ AI นะพี่น้อง นี่เห็นไหมนะ นี่เป็นภาพบรรยากาศจริงนะพี่น้อง ที่มีความสูญเสียจริงนะพี่น้อง ตายเยอะมากเนาะ โอ้โห นะพี่น้อง นี่คือความเสียหาย แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างต้นคลิปนะพี่น้อง ร้องห่มร้องไห้ เพราะว่าหนึ่งพี่น้อง ไม่มีกรมปศุสัตว์ หรือว่าไม่ได้มีหน่วยงานที่จะเข้ามาเยียวยานะพี่น้อง นี่คือบริเวณไอ้สนามบินนะพี่น้องเนี่ย เขาก็ปล่อยน้ำจากตรงนี้แหละพี่น้อง ลงไป แทนที่จะมีคลองระบายน้ำดีๆ นะพี่น้อง ไม่มีพี่น้อง ก็ปล่อยไปลงทุ่งนานะพี่น้อง ลงทุ่งนา แล้วก็ลงใส่บ้านเรือนนะพี่น้อง ทำให้ฝูงวัวฝูงควายนะพี่น้อง ตุยเยอะมากนะพี่น้อง โอ้โห นะ นี่คือสิ่งแรกเลยที่คุณขาดประเทศไทยเนาะ ไม่ได้พึ่งพาประเทศไทย เมื่อก่อนนะถ้ามีน้ำท่วมนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเพลิงไหม้อยู่ทางฝั่งกัมพูชานะพี่น้อง ก็จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยไทยเนาะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไทยเข้าไปช่วยเหลือนะพี่น้อง มีหน่วยงาน ถ้าไม่ได้ไปก็จะมีเงินนะพี่น้อง ที่คอยเข้าไปเยียวยา คอยเข้าไปซัพพอร์ตเนาะ แต่ปัจจุบันนี้คือไม่มีนะพี่น้อง ไม่มี ไร้กู้ภัยไทยนะพี่น้อง ไร้เงินจากประเทศไทย เหมือนถ้าหากว่ากรณีที่เพื่อนบ้านนะพี่น้อง น้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นลาว เมียนมา เขมรเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยคือไทยช่วยเหลือทุกประเทศนะพี่น้องเนาะ ไทยช่วยเหลือทุกประเทศ แต่พอทีนี้พี่น้อง มีเหตุการณ์แบบนี้เนาะ มันเจอผลกระทบแบบนี้ โอ้โห นะพี่น้อง ถือว่าบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็นะ น่าสังเวชใจนะพี่น้อง ที่อวดดีอวดเก่งเนาะ อวดสนามบินเนาะพี่น้อง แต่สุดท้ายก็คือล่มจมเพราะสนามบินเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นเมืองใต้บาดาลเลยเนาะ ในช่วงค่ำคืนนะพี่น้อง แต่ในช่วงนี้นะพี่น้อง ที่เขาอัดคลิปเนี่ย เขาถ่ายลงคือมันลดสักหน่อยแล้วนะพี่น้อง ตอนที่ปล่อยนั่นคือเป็นบาดาลเลยนะพี่น้อง ฝูงวัวฝูงควายของใครไม่รู้แหละ น้ำท่วมสนามบิน ฉันจะเอากู้หน้าเนาะ ให้สนามบินเนี่ยดีๆ แต่ไม่สนใจนะพี่น้อง ไม่สนใจไยดีชาวบ้านนะ ที่เดือดร้อนอยู่ในเขตนั้น ก็ทำให้เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะ ก็เกิดขึ้นมานะพี่น้อง ทำให้ ชาวบ้านเสียหายเยอะมากนะพี่น้อง ไม่ได้มีเงินเยียวยานะพี่น้อง ฝูงวัวฝูงควายตุยเนี่ยเนาะ แล้วก็ว่าไอ้น้ำท่วมทุ่งนาไม่มีเงินเยียวยา ร้องไห้หากู้ภัยไทย หารัฐบาลไทยเข้าไปช่วยเหลือเนาะ ปกติเลยคือเงินที่ช่วยเหลือชาวบ้านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้เนี่ย ก็คือส่วนมากก็คือได้เงินจากประเทศไทยนะพี่น้อง ที่เข้าไปจุนเจือบ้างเนาะ แล้วก็เงินจากรัฐบาลเขมรบ้าง แต่พอทีนี้คือมันได้น้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไม่สามารถที่จะซื้อวัวตัวหนึ่ง ควายตัวหนึ่งเนี่ยนะพี่น้อง ก็ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้อง ไม่ใช่น้อยๆนะ ในการซื้อควายตัวหนึ่ง 30,000 40,000 บาทนะ ก็หลายล้านเรียลอะนะพี่น้อง หลายสิบล้านเรียลอะตัวหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างเหมือนอย่างต้นคลิปเนาะ ร้องห่มร้องไห้ในการสูญเสียครั้งนี้นะพี่น้อง ก็แน่นอนว่าคนไทยเนาะไม่ได้เป็นคนทำ แต่คุณอย่ามาโทษประเทศไทยนะเนาะ ประเทศไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เนาะ ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่คอยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพี่น้อง คอยซ้ำเติมซะมากกว่าเนาะ เพราะว่าพวกคุณก็คือเหยียบย่ำซ้ำเติมเนาะพี่น้อง คนไทยมาตลอด แต่พอวันนี้คือน้ำท่วมจมบาดาลนะพี่น้อง ถือว่าฝูงวัวฝูงควายตายนับร้อยร้อยตัวนะพี่น้อง เห็นแล้วก็น่าสังเวชใจนะพี่น้อง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ใครเป็นคนทำ แน่นอนก็คือสมเด็จเดโชฮุนเซนเนาะ ที่สั่งการให้ปล่อยน้ำจากสนามบินนะพี่น้อง ลงสู่ทุ่งนาเนาะ ลงสู่ใส่บ้านเรือนของประชาชน ทำให้ฝูงวัวฝูงควายนะพี่น้อง ตายเป็นตุยนะพี่น้อง โอ้โห กองกันเกลื่อนเลยนะ ร้องห่มร้องไห้นะพี่น้อง ถามว่าจะขอกู้ภัยไทยไปช่วยไหม คงจะไม่มีโอกาสนะครับพี่น้อง คงจะไม่มีโอกาส เพราะว่าปัจจุบันนี้คือไทยกับเขมรเนี่ยไม่ถูกกันเนาะ ไม่ถูกกัน เพราะฉะนั้นประเทศไทยคือเจ็บช้ำน้ำใจในการที่เขมรเนี่ยดูถูกถากถางเนาะ น้ำท่วมไทยไม่เห็นจะช่วย แต่อินฟลูดังๆ หลายๆ คนเนี่ยพี่น้อง เอาไปแคะเอาไปแขนเนาะ เอาไปซ้ำเติมเหยียบย่ำย่ำยีนะพี่น้อง แต่พอวันนี้คือคนไทยเอาคืนนะพี่น้อง สะใจแล้วนะ บ่าวยอดพูดได้เลยว่าสะใจแล้วเนาะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ฟ้าดินลงโทษนะเนาะพี่น้อง หนึ่งกับฟ้าดินลงโทษก็คือฮุนเซนเนาะ ฮุนเซนทำร้ายประชาชนตัวเองนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าช่วยเหลือนะ คือปล่อยน้ำจากสนามบินเนี่ยลงไปเนาะ ทำให้มีฝูงวัวฝูงควายเนี่ยตุยกันจะเป็นจำนวนมากเนาะ แล้วก็น้ำท่วมทุ่งนาเนี่ยหลายร้อยไร่นะพี่น้อง ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ลงไปอีกนะ ชาวบ้านจนลงไปอีก ไม่ใช่ว่าเปิดสนามบินแล้วชาวบ้านจะมีเงินมีทองนะพี่น้อง ไม่ใช่เนาะ โอ้โห ได้เห็นแล้วจากพฤติกรรมนี้ นอกจากสิ่งนี้ก็คือทุเรศมากนะพี่น้อง เป็นผู้นำที่ห่วยแตกที่สุดในโลกเลยเนาะ ก่อนหน้านี้คือมีเหตุการณ์ที่จะประท้วงกันเนาะ แต่ว่าเกาะกลุ่มกันไม่รู้เขาทำอะไรแหละ บอกว่ากลัวเนาะ ขึ้นเครื่องบินรอแล้ว นั่นแหละคือผู้นำที่ขี้ขลาดตาขาว ผู้นำที่ ไม่ใส่ใจประชาชนนะพี่น้อง อย่างเหตุการณ์นี้คือประชาชนร้องไห้เนาะ แทนที่จะมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเนาะ เข้ามาเทคแคร์ เข้ามาดูแลเอาใจใส่ แต่ไม่มีเลยพี่น้อง ไม่มีเลย ไม่เหมือนประเทศไทยเนาะพี่น้อง แตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงนะพี่น้อง ที่มีเหตุการณ์ที่บ่าวยอดพูดได้เลยว่าเห็นแล้วก็โอ้โห มันเป็นสิ่งที่ดูดีเนาะ อยู่ในประเทศไทย มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ มีเงินสนับสนุน มีเงินเยียวยาเนาะ แต่ทางเขมรไม่ ทุกอย่างบ้านพังซ่อมเอง ฝูงวัวฝูงควายตาย รับผิดชอบเอง ไม่มีการช่วยเหลือ ไม่มีการเยียวยา เพราะว่าน้ำเนาะ ก็คือน้ำท่วม เขาคิดว่าแค่น้ำท่วมมันเป็นไอ้ธรรมชาติเนาะ ไม่ใช่ของเขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเขาปล่อยลงน้ำมาจากไอ้สนามบินเตโชที่จังหวัดกันดาลนะครับ เพราะว่าอยู่พื้นที่ก็คือจังหวัดกันดาลพอดีนะพี่น้อง ก็ทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะพี่น้อง ซับซ้อนนะ โอ้โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ทำให้เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคนเขมรนะพี่น้อง น้ำตาหลั่งไหลอาบสองแก้มนะพี่น้อง อ้อนวอนขอกู้ภัยไทย อ้อนวอนขอรัฐบาลไทยขอให้ช่วยเหมือนเดิม แน่นอนว่าตัดหางปล่อยวัดแล้วเขมรไม่มีวันที่จะได้เงินจากประเทศไทยแม้แต่บาทเดียวนะพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างคือแบนสินค้าไทยเนาะ ไม่ใช้เงินไทย คือทำทุกอย่างเนาะ ให้มีความอดทนที่สุดเนาะ เหมือนคนไทยก็เหมือนกันเนาะ คนที่อยู่ชายแดน คนไทยก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่เนาะ ไม่ได้หวั่นเรื่องว่ารายได้เนาะ บางคนดาวน์รถดาวน์ทุกอย่างเนาะ แต่เขาก็เต็มใจที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศชาติบ้านเมืองไว้เนาะ ไม่ให้เปิดด่านเนาะ ประท้วงไม่ให้เปิดด่าน นี่คือน้ำใจของคนไทยพี่น้อง ช่วยเหลือกัน มีความสามัคคีเนาะ ช่วยเหลือกัน นี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็สะใจไปตามๆกันนะ แต่ไม่ได้เยาะเย้ยนะพี่น้อง ไม่ได้เยาะเย้ย ถ้าคุณไม่ทำก่อนเนาะ แต่วันนี้บ่าวยอดได้เหตุการณ์ที่คุณทำร้ายกับประเทศไทยก่อนเนาะ วันนี้บ่าวยอดออกมาปกป้องประเทศไทย เพื่อความรู้สึกของบ่าวยอดเองนะพี่น้อง ที่ได้มาถึงใบบุญประเทศไทยนะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณประเทศไทยนะครับ ที่ให้โอกาสเนาะ หนุ่มลาวบ้านนอกคนนี้ได้มาทำมาหากินในประเทศไทยเนาะ ได้รู้จักคำว่าโลกโซเชียล ได้รู้จักคำว่าน้ำใจของคนไทยนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อน สวัสดีครับ เบิดสุผู้ทุกคนเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ